ตีสามคืนนั้น ลุงสมชายต้องสะดุ้งตื่น เพราะเจ้าด่างหมาคู่ใจ เห่ากระโชกใส่กำทางห้องนอนไม่หยุด พอลุงเปิดกล้องวงจรปิดดู หัวใจลุงเกือบหยุดเต้น เพราะภาพที่เห็นมันน่าขนลุกที่สุดในชีวิต เจ้าด่างไม่ได้แค่เห่า แต่มันกำลังยืนสองขา พิงกำแพง เอียงหูฟัง และทำท่าทางเหมือนกำลังกระซิบตอบโต้กับใครบางคนที่ไม่มีตัวตน ลุงสมชายรวบรวมความกล้าเดินไปที่กำแพงตรงนั้น ความเงียบงันที่ผิดปกติทำให้ลุงตัดสินใจคว้าค้อนมาทุบผนังอย่างบ้าคลั่ง ทันทีที่อิฐก้อนสุดท้ายหลุดออก ลุงถึงกับทรุดลงไปกองกับพื้น เพราะสิ่งที่พบไม่ใช่สิ่งลี้ลับที่น่ากลัว แต่เป็นกล่องเหล็กใบเก่า ที่มีทองคำและจดหมายที่เขียนด้วยลายมืออันคุ้นเคยของป้าสมรเมียรักที่เสียชีวิตไปเมื่อปีก่อน ในจดหมายเขียนไว้ว่า สมรทิ้งเงินก้อนนี้ไว้ให้พี่ ใช้ในวันที่พี่ลำบากที่สุดนะ วินาทีนั้น ลุงรู้ทันทีว่า เจ้าด่างไม่ได้คุยกับผีร้าย แต่มันกำลังรับฟังคำสั่งเสียสุดท้ายจากเมียที่ยังคงวนเวียนอยู่ใกล้ๆ เพราะเป็นห่วงลุงไม่ยอมไปเกิด น้ำตาของชายแก่ไหลออกมา พร้อมกับความรู้สึกที่อุ่นวาบไปทั้งหัวใจ เมื่อรู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่เคยหายไปไหน แม้วันที่อีกคนจะจากโลกนี้ไปแล้วก็ตาม มันคือปาฏิหาริย์ที่ถูกส่งผ่านเสียงเห่าในตอนตีสามเพื่อบอกลุงว่าเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้ ออกไปกอดคนที่คุณรักก่อนที่ทุกอย่างจะเหลือเพียงความทรงจำแบบลุงสมชายนะครับ